Golden Cup The Golden Cup ก็เรามีไฟอยู่
ช่วงนี้ค่ะ Golden Club ของเรานะคะ มีหนังสือดีที่น่าอ่านอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้อ่านกันนะคะ โดยวันนี้ค่ะผู้ที่แปลหนังสือฉบับดังฉบับนี้เนี่ยจะมานั่งเล่าถึงแรงบันดาลใจ แล้วก็เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ให้เราฟังกันนะคะ ขอแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับดรสุวิทย์วิบูลย์เศรษฐ์ค่ะ ผู้แปลหนังสือจิตวิญญาณมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเอง
สวัสดีครับอืม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
อืม
นะชื่อภาษาอังกฤษของหนังสือเล่มนี้ก็คือ Indo
มี table
Indomitable Spirit นะคะ
Indomitable ครับ อืม
ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประธานาธิบดีของทางอินโดนีเซียเหรอคะ
ประเทศอินเดีย
ของอินเดีย เอออินเดีย
อ๋อประเทศอินเดีย
นะครับแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานาธิบดี เอ พี เจ อับดุลกาลัมเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านเป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบเอ็ด ของอินเดียนะครับ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งคศ สองพันสอง ถึง สองพันเจ็ด
อืมฮึ
นะขณะนี้เป็นประธานาธิบดีเป็นผู้หญิงนะฮะ
ครับ
ชื่อดร.พาทิลเนี่ยนะ
อ้าว เป็นผู้หญิง
ขณะที่เป็นผู้หญิงแต่ก่อนหน้านี้นะฮะก็
ค่ะ
คือคือท่านนี้ใช่ไหม
คือท่านกาลัมใช่ท่านกาลัม
ครับ
อ๋อ
ที่ท่านกาลัมเนี่ยท่านจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมได้รู้จักเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีพื้นฐานเนี่ยทางด้านวิทยาศาสตร์
อืมฮึ
แล้วก็เป็นผู้ดำเนินการเรื่องดาวเทียม ที ออส นะครับดาวเทียม
อืมฮึ
ค่ะ
สำรวจทรัพยากรนะครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ก็ผมเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะ
ว้
อื
ฮะ
าว
ม
เสร็จแล้วก็ได้รับเชิญไปที่อินเดีย
ครับ
ค่ะ
นะครับเขาจัดเขาเรียกว่า summit
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกับผู้บริหารเรื่อง
การประชุม
หน่วยงานอวกาศ
ครับ
อืม
ตอนนี้ตอนนั้นท่านเป็นประธานาธิบดีอยู่ เขาก็เชิญท่านมากล่าวสุนทร
ค่ะ
กล่าวสุนทรพจน์
ค่ะ
อืม
ผมก็เอ๊ะคนนี้ประธานาธิบดีหรือว่าเป็นศาสตราจารย์กันแน่
อืม
ในมหาลัยเพราะว่าท่านเนี่ยสุภาพแล้วท่านเอ่อ
<laughs> ทำไมคะ
เลคเชอร์แบบเหมือนกับอาจารย์มหาลัย
ครับ
ประทับใจท่านมาก
อืมฮึ
แล้วท่านก็นอบน้อมถ่อมตัว
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปครั้งหนึ่งก็ไปปรากฏว่าไปพบหนังสือเล่มนี้คือหนังสือเรื่องปีกแห่งไฟเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Wings of Fire นะฮะ
ค่ะ
อืมฮึ
ผมก็เปิดอ่านดูเป็นภาษาอังกฤษนี่อ่านดูแล้วโอ้ติดใจมากเลยครับอ่านนั่นแหละคือ
อืม
อ๋อ
ฉบับอัตชีวประวัติของท่าน
ค่ะ
อ๋อ
เขียนเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ขณะที่ท่านยังไม่เป็นประธานาธิบดี
อันนี้คือท่านเขียนเอง
ท่านเขียนเองนะเป็นชีวประวัติของท่านเองนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
แล้วที่น่าสนใจคือเนี่ยท่านเป็นอิสลามนะครับ
ครับ
อือฮึ
ไม่ใช่ฮินดู
อ้าว
อ่า
เพราะ
อยู่แต่อยู่ในประเทศอินเดียและเป็นประธานาธิบดีของอินเดียด้วย
ใช่ก็แสดงว่าเนี่ยคนอินเดียไม่ว่าศาสนาใดก็เนี่ยรักท่านมาก
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะท่านเนี่ยรักอินเดีย
ครับ
นะครับ ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เขียนหนังสือสมัยประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยอีกเล่มหนึ่งเรียกว่า India สองพันยี่สิบ
อือฮึ
อืม
คือว่า วางยุทธศาสตร์ว่า ในปีคศสองพันยี่สิบคืออีกสักประมาณยี่สิบ ปีข้างหน้าที่ท่านจะที่จะมาถึงเนี่ยอินเดียต้องเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ครับ อืม
จะทำอย่างไรให้อินเดียเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็จะมีเขาเรียกยุทธศาสตร์
อือฮึ
นะแล้วท่านท่านเขียนหนังสือเล่มนั้นเรื่องหนังสือเล่มนั้นเนี่ย
ครับ
ใครๆก็รู้จัก
อือฮึ
แม้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยไปแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือเอาหลายๆหลายๆชาติเนี่ยเอาหนังสือเล่มนี้ไปแปลเป็นภา
ใช่
แปล
ษาตัว
ใช่
ว่า
เองด้วย
แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ครับ
Wings of Fire บางคนก็บอกเออที่มีจรวดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อือฮึ
เนื่องจากท่านเป็นผู้อำนวยการสร้างจรวดส่งดาวเทียมครั้งแรกของอินเดีย
โอ
อืม
เป็นผล้สำเร็จเขาเรียก เอส แอล วีสาม
ค่ะ
ครับ
S ก็คือ Satellite
ค่ะ
L คือ Launch แปลว่าส่งนะ
อืม
V คือ Vehicle
อ่าฮะ
ครับ
ว้าว
ยานส่งดาวเทียมนะสำเร็จเป็นครั้งแรก
ค่ะ
อืม
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทางอินเดียก็ ยอมรับความสามารถของท่าน ต่อมาอินเดียทดลองปรมาณูเนี่ยวันละห้าครั้งนะฮะ
โอ้
อืม
ท่านเป็นประธาน
โห
โครงการทดลองปรมาณูหลัง
ครับ
ค่ะ
จากนั้นแล้ว และในที่สุดเนี่ยก็เลยขอให้ท่านเป็นประธานาธิบดี นะ
อืม
พอครบห้าปีท่านก็บอกท่านไม่เอาแล้วและหนังสือเล่มนี้เนี่ยปีกแห่งไฟนี่นะครับ
ครับ
ขายเป็นล้านเล่มนะครับ
ค่ะ
เฉพาะ
หนังสือเล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเออทั่วโลกครับ
ทั่วโลกหรือว่าเฉพาะทั่วโลกนะครับอืม
แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยจีนเนี่ยพอรู้ว่าหนังสือนี้ออกรีบแปลภาษาจีนเลยครับ
โอ
โอ้นี่มัน้
ฉบับแปลภาษาจีนครับ
ค่ะเป็นโอ
โอ้
นะครับ
ครับ
แล้วเกาหลีก็แปลภาษาเกาหลีด้วย
ค่ะ
และจีนและภาษาไทยที่ผมแปลนี่เป็นเล่มที่สาม
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในเอเชีย
นะครับ ครับ
จะซะเยอะนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วสมัยรู้ไหมฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปอินเดียมาก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้ครับ เขาเรียกว่า uh, Inspiring Thoughts
ค่ะ
ครับ
นะฮะกับอีกหนังสือเล่มนี้ก็คือ Indomitable Spirit คือหนังสือเล่มฉบับนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้หนังสือเล่มเล่มนี้เนี่ยนะฮะที่อินเดียเนี่ยขายเกินหนึ่งแสนเล่มแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้นี่ไง over
Over
อืม
โอเวอร์
one hundred thousand copies sold
ค่ะ อ่าฮะ
หนังสือเล่มนี้อ่านแล้วเนี่ยโอ้โหตื้นตันใจมากครับ
ค่ะ
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับขอโทษที
ครับเนื้อหาเนี่ยถ้าเราเปิดดูปั๊บนี่เราจะรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างนี้หมายถึง
ทุกอย่างที่เราสนใจในสังคมปัจจุบันและในที่มันอยู่ใน สิ่งที่ทุกคนต้องสนใจเช่นนะครับ
อืมค่ะ
อือฮึ
ชีวิตที่จุดประกาย
ค่ะ
มีอะไรคือชีวิตของใครท่านก็พูดถึงคุณแม่ของท่าน
อืม
นะกับนักดนตรีที่มีชื่ออีกอีกคนหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
อือฮึ
แล้วกับ
คนที่เป็น inspire ให้ท่าน
inspire ให้ท่านถูกต้อง
อืม
ค่ะ
อันที่สองครูของผมท่านว่าครูตั้งแต่ชั้นประถมถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
มีใครบ้างแล้วดียังไง
ครับ
นะครับ พันธกิจของการศึกษา
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
mission ของ education
อืม
อ๋อ
นะฮะมีอะไรบ้างนะฮะ
อือฮึ
คือท่านจะทำอะไรท่านจะมีเป้าหมายอย่างนี้
ครับ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อืมฮึ
ศิลปะและวรรณกรรมคุณค่าที่ยืนยง
ครับ
วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณศาสตร์ พลเมืองของวันพรุ่งนี้ควรจะเป็นพลเมืองแบบไหน
อื
นะครับ
ม
สตรีที่ทรงพลัง
ค่ะ
ทำอย่างไรให้ทำยังไงให้สตรีเนี่ยมีพลังความสามารถ
ครับ
ค่ะ
คือ empowered women
ค่ะ
อืม
เมื่อ women เนี่ยสตรีได้รับการทำให้เกิดพลังความสามารถแล้วเนี่ยก็สามารถทำอะไรได้ ไม่ต้องพึ่งบุรุษอีกแล้ว
อื ม
อืม
แล้วทำให้ชาติเจริญแล้วก็เลี้ยงลูกได้อย่างดีใช่
ครับ
โอ้โ
ไหมฮะนี่คือ
อืม
หวิสัยทัศน์ในการมอง
ใช่สู่สังคมแห่งองค์ความรู้
อืม
ท่านบอกว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยต้อง
ค่ะ
ไอ ที แล้ว
อืม
ความรู้ต่างๆเราสะสมมาเยอะแล้วทำ
ใช่
ครับ
อย่างไรที่เผยแพร่ความรู้เนี่ยให้ไปสู่ประชาชนให้มากที่สุด
อืม
อื
นะครับ
ค่ะ
ม
เราสร้างอินเดียที่พัฒนาแล้วจะสร้างยังไง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ความเป็นพลเมืองที่ทรงปัญญาก็จะ
ค่ะ
อืม
ต้องมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์
อืม
อืม
ความเป็นผู้นำที่สร้างสรรค์และท่านจบลงด้วยคำว่าจิตวิญญาณมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้
ค่ะ
นะเพราะทุกบทเนี่ย
อืม
สนใจนะแต่นี่ปรากฏว่าทุกบทในนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คำเด็ดๆนะฮะ
อืม
คำเด่นๆหรือคำกินใจเนี่ย ท่านมารวบรวมในหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
เป็นคำสั้นๆนะครับ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อเป็นวลีแบบส
อืม
อ่าบาลีหรือประโยคสั้นๆเช่น
ั้นๆ ค่ะ
ครับ
นะฮะ การศึกษาและคุณค่าที่มอบให้ในวัยเด็กมีความสำคัญกว่าการศึกษาที่รับในวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย
อืมอันนี้เป็นการปลูกฝัง
จริงๆเลยครับเพราะว่า
ครับ
ใช่
พอเวลาวิทยาลัยมหาลัยท่านบอกว่าสร้างไม่ได้แล้ว
อ่
อืม
ท่านเบอร์เคยบอกบอกว่ามอบเด็กให้ผมเจ็ดปี
า ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เกิดถึงเจ็ดปี
อืม
หลังจากนั้นให้พระเจ้าหรือซาตานเอาไปเถิด
อืม
อืม
พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนเด็กได้
อืม
เพราะเด็กเกินเจ็ดขวบแล้วเนี่ยเป็นตัวของตัวเองแล้ว
ค่ะ
ใช่
สอนไม่ได้แล้ว
ครับ
ถ้าสอนต้องสอนตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
อ่าเราใส่ข้อมูลตั้งแต่เด็กๆ
นะครับเพราะ ถูกต้องครับ
อืม
อืม
ชีวิตของครู
ครับ
ค่ะ
จุดตะเกียงหลายๆดวง
อืม
นะครับนี่เป็นคำพูดเด็ดๆทั้งทั้งนั้นเลย
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
อื
ครับนะฮะ
อืม
ม
อันนี้ท่านดรเป็นคนแปลเล่มนี้ด้วยป่ะครับ
ผมแปลเล่มนี้คืออย่างนี้ผมเจอทั้งสองเล่มเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เล่มนี้มันยากครับเล่มที่ออกเนี่ย
ใช่
ผมเลยทำง่ายก่อน
อ่าอ๋อแปลเล่มนี้ก่อน
อ๋อก็คือ ทำเล่มนี้ก่อนครั้งแรก
ครับ
คือเล่มนี้ออกเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ ปีกแห่งไฟ
นะอันนี้ออกเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
และและเล่มเล่มปัจจุบันเนี่ยออกปีนี้ที่ออกจิตวิญญาณมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้
และล่าสุด ค่ะ ทั้งทั้งที่ก็เจอหนังสือนี้ใกล้ๆเคียง
อืม
ใกล้ๆกันใช่
กัน ค่ะ
อย่างเช่นอันหนึ่งสำคัญมากขนาดนี้คนไทยต้องคิดนะครับ
แล้ว ครับ
พวกเราทั้งหมดจำเป็นต้องคิดและตระหนักว่าชาติยิ่งใหญ่กว่าคนหนึ่งคนใดหรือองค์กรหนึ่งองค์กรใด
โอ้โห
คำนี้เด็ดมาก
อันนี้ขอปรบมือให้คำนี้โดนใจมากเลยค่ะ
ชัดมาก
นี่ท่านพูดเลยนะฮะ
ชัดมากเลยคำนี้
ท่านพูดเลย
โดนใจมาก
นะครับครับครับ
ครับ
ค่ะอันนี้ต้องปลูกฝังวูแปลว่าเป็นหนังสือเล่มนี้เนี่ยเรียกว่ามีทั้งวลีเด็ดๆ
อืม
มีข้อคิดดีๆ และมีมุมมอง
ใช่
ของคนที่เขามองอะไรทะลุปรุโปร่งแล้ว
อืม
ถูกต้องครับ
อืม นะ
อ๋อ
ท่านเป็นนักปรัชญาผมว่ายิ่งใหญ่มากท่านเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์เป็นครูเป็นอะไรทุกอย่าง
ครับ อื
ค่ะ
มแล้วท่านดรใช้เวลาแปลนานไหมครับแต่ละเล่ม
คือต้องเรียนนะฮะว่าเล่มที่หนึ่งเนี่ย
อือฮึ
ปีกแห่งไฟเนี่ยตอนแรกผมไม่กล้าแปลครับ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษแล้วแต่อ่านแล้วชอบมากอยากจะถ่ายทอดให้คนไทยได้รับรู้นะฮะเพราะ
อืม ครับ
อืม
ผมก็ไม่ใช่นักแปลอาชีพไม่ใช่
ค่ะ
อืมอ๋อเหรอ
นะครับว่าไม่ใช่นักแปลอาชีพ
นึกอยากจะทำ
ผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เคยเป็นเลขาธิการสภาวิจัยก็มีโครงการแปลอะไรเนี่ยนะใกล้ๆเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
อืม
เคยเป็นรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ทีนี้ ประธานาธิบดีเขียนนี่เราไม่กล้าแปลก็ไปติดต่อสถานทูตอินเดีย
อ่าฮะ
ค่ะ
พูดกับท่านทูตอินเดียคนก่อนๆนั่นนะเป็นผู้หญิง
ไม่ไม่เออเออ
บอกว่า
ฮะ
จะแปลได้ไหม
อืม
ค่ะ
เพราะเป็นของประธานาธิบดีก็เยอะได้เลยแปลไปเลย
ครับ
อ๋อ
อ๋อเราเกรงใจตอนแรก
โอ้แล้วเขาเนี่ยก็ช่วยในการติดต่อกับโรงพิมพ์บอกว่าคิดค่าลิขสิทธิ์ถูกๆหน่อย
โอ้โหน่า
อื
น
รักจัง
ม
ะนะแล้วก็ท่านทูตอินเดียก็คนคนก่อนนะคุณ
เลย
ครับ
รัฐาเรดดี้เขียนคำนิยมให้แล้วก็อาจารย์ระวีภาวิไลก็เขียนคำนิยมให้
ค่ะโอ
อืม
อาจารย์ระวีภาวิไล
้ แต่ละท่าน
ต้นฉบับเป็นภาษาอะไรครับอาจารย์ภาษาอังกฤษนะฮะอืม
ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้ภาษาทมิฬหรือภาษาฮินดีนะรู้แต่ภาษาอังกฤษนะฮะ
<laughs> ค่ะ อ่าขนาดออกตัวว่าไม่ใช่นักแปลอาชีพนะคะแต่ก็แปลออกมาหลายๆเล่มเลยทีเดียวแล้วก็เห็นบอกว่าได้รับผลตอบรับดีด้วยนะคะใช้เวลาในการแปลเนี่ยเฉพาะเล่มนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
เออ
นานไหมคะเฉพาะเล่มจิต
ครับเล่มเล่มสุดท้าย
ที่บอก
วิญญาณ
เนี่ยนะ
ยาก
ค่ะจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น
ประมาณประมาณหกเดือนครับ
วิหกเดือนเท่านั้นเอง
ไม่ใช่หกเดือนนี่มันก็ไม่ได้แปลทุกวันนะแต่ว่าคือผมเป็นคน
ค่ะ
อืม
ทำงานคือว่าถ้าวัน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 ทำงานแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำงานทั้งวันเลยบางทีถึงเช้าตีสามตีสี่
ค่ะ
เป็นคนทำงานต่อเนื่อง
อืม
อ๋
อืม
แต่ถ้าไม่ทำงานก็ก็ไม่ทำ
อ ไม่ได้ทำเลย
อ่าครับครับ
ถ้าทำก็ต้องให้เสร็จ
อ
ต้องให้เสร็จเป็นงั้นนะ
อืม
ื
ฮะ
มนะจากทั้งภารกิจนะนักงานราชงานหลวงแล้วแล้วก็เนี่ยเวลาที่เหลือใน
ใช่ใช่
อืม
ส่วนนั้นก็นำมาแปลหนังสือนี้ก็เลยใช้เวลาไปหกเดือน
เพราะว่าอยากจะถ่ายทอดให้คนไทยได้รู้ว่า
ค่ะ
ครับ
ในเอเชียนะฮะมีคนเก่งๆอย่างนี้เหมือนกัน
อืมฮึ
อืม
แล้วก็มีความคิดที่ประเสริฐซึ่งเราควรที่จะรับฟัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างอย่างสมมุติว่าถ้าหากคุณผู้ชมทางบ้านบอกฉันก็ไม่ได้เล่นการเมืองเราเองเนี่ยก็อยู่ในวัยสอนลูกหลานเขาก็คงไม่ฟังเราและอ่านได้ไหมคะ
อืม
โอ้ดีมากเลยครับในนี้มีพูดถึงอันนี้มีส่วนหนึ่งท่านเนี่ย ตอนที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยท่านก็ไปเปิดงานต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านต้องกล่าวสุนทรพจน์ในวันเอกราชอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
คำพูดเหล่านี้เนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะฮะ